ฮัลโหลสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlas นะคะก่อนอื่นเลยนะ เดี๋ยวแนนนะคะ ต้องขออนุญาตทำหน้าที่นี้โดยการที่ เอ่อเป็นตัวกลางในการสื่อสารระหว่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือและตัวคุณนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในคลิปนี้นะคะ ไม่มีพลังงานของแนนเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งสิ้น ฉะนั้นแล้วนะคะ อยู่ที่สติแล้วก็วิจารณญาณของคนทุกคนที่เข้ามาฟังเนาะขอให้ใช้สตินะคะ โอเคค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะสื่อสารนะคะ ผ่านไพ่ใบนี้นะคะ Eight of Wands นะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ อาจจำเป็นที่จะต้องอาศัยระยะเวลานะคะ มันจำเป็นที่จะต้องอาศัยระยะเวลาแต่ไม่นานนี้นะคะ คุณจะได้รับข่าวสารจากสิ่งที่คุณกำลังรอคอยอยู่ หรือคุณบางคนนะคะ อาจจะกำลังได้รับสัญญาณนะคะ จากสิ่งที่คุณรอคอยนะ ไม่ว่าจะในทิศทางที่ดีหรือไม่ดีนะคะ คุณจะได้รับสัญญาณจาก Universe และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณที่คุณนับถือ ไม่ว่าคุณจะนับถือหรือไม่นับถืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ในอีกกรณีหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณนะคะ ไม่ได้นับถืออะไรเลย หรือว่าไม่ได้ศรัทธาในอะไรเลยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่ตัวคุณว่าคุณจะเลือกอะไรและคุณคิดที่จะไปทิศทางไหน นั่นเป็นสิทธิ์ของคุณและนั่นเป็นหน้าที่ของคุณ แต่คุณจะต้องยอมรับว่าไม่ว่าอะไรที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะคะ เป็นผลของการกระทำของคุณ และสิ่งที่คุณเลือกเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณจำเป็นที่คุณจะต้องรับผิดชอบในการกระทำของตัวเอง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่นะคะ ในที่นี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะบอกกับทุกคนที่เข้ามานะคะ ที่ทั้งมีความศรัทธาและไม่มีความศรัทธาว่าสังเกตธรรมชาติให้ดีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณเห็นอีกาตัวนี้ไหมคะ อีกานะคะเป็นการสื่อสารระหว่างตัวคุณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ฉะนั้นแล้วอะค่ะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ ถ้าคุณสังเกตดีนะคะ หรือว่าคุณมีเซนส์ในเรื่องของการรับข่าวสารจากธรรมชาตินะคะ อีกา นก สัตว์นะคะ จะเป็นตัวบอกเหตุ เป็นลางบอกเหตุในสิ่งที่เกิดขึ้น ในเร็วๆนี้นะคะ ให้กับคุณ แต่คุณนะคะอาจจำเป็นที่คุณจะต้องมีสติให้มากนะคะ กับสิ่งที่คุณได้รับรู้เห็นนะคะ คุณบางคนอาจจะเห็นอนาคตนะคะ หรือคุณบางคนก็อาจจะแบบอยู่ในจุดที่ไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ แต่ไม่ว่าคุณจะยืนอยู่จุดไหนนะคะ ก็ขอให้คุณมีสติให้ดีนะคะ อย่ากังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง แต่ให้รับรู้เพื่อที่จะป้องกันได้นะคะ ช่วงเวลาเหรอคะ จะอยู่ในระยะเวลาระหว่าง แปด วัน แปด เดือน แปด ปี นะคะ ฉะนั้นแล้วอะค่ะ สิ่งที่คุณถามถึงมันจะอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ นะคะ อยู่ที่ว่า ตัวคุณทำมาครบ process หรือยังหรือว่าตัวคุณยืนอยู่ในเอ่อ process ไหนอยู่นะคะมันไม่ใช่ทุกคนนะคะเพราะพลังงานตรงกลางนี้เป็นพลังงานตรงกลางนะคะเป็นตรงกลางระหว่างตัวคุณและตัวเขาหรือเป็นตรงกลางจริงๆที่เกิดขึ้นจริงตามจริงเท่านั้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะเป็นเพียงสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องเกิดฉะนั้นแล้วค่ะทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกจำแนกออกนะคะด้วยบุญบารมีศีลต่างๆฉะนั้นแล้วอะค่ะกลุ่มคนที่จะถูกคัดอะก็คือเขาจะถูกคัดตามบุญบารมีศีลผู้คนที่มีศีลเสมอกันไม่ว่าจะไปทิศทางไหนก็แล้วแต่จะได้อยู่ร่วมกันอยู่ในทิศทางเดียวกันนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยเออขอให้คุณเข้าใจนะคะว่าไม่ว่าคุณจะพยายามที่จะทำให้คนที่ศีลเสมอกันกับคุณเออที่จะพยายามทำให้ผู้ที่ปราศจากศีลที่เสมอกันกับคุณคิดเห็นหรือมองเห็นในสิ่งเดียวกันน่ะมันเป็นไปได้ยากบางคนอาจจะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะฉะนั้นแล้วว่าขอให้คุณเข้าใจ ในกฎแห่งกรรมและวิถีของการคัดแยกนะคะช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของการคัดแยกเป็นช่วงเวลาของการล้าง ฉะนั้นแล้วเนี่ยอะไรที่ถูกปิดบังไว้นะคะจะถูกดันขึ้นมาทั้งหมดไม่ว่าจะด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะคุณอาจจะได้เห็นนะคะว่ากฎแห่งกรรมมีจริงก็คือช่วงเวลานี้และนับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยอะไรก็ตามแต่ที่คุณมองด้วยสายตาของคุณว่ามันไม่สมควรที่จะเกิดขึ้นกับคนคนนี้มันไม่ได้หมายความว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นไม่ควรเกิดขึ้นจริงแต่มันหมายความว่ามันเป็นช่วงระยะเวลาของการเปิดเผยความจริงหรือเปิดเผยสิ่งต่างๆที่มันสมควรที่จะเป็นแล้วผลักสิ่งต่างๆให้ไปอยู่ในจุดที่เขาสมควรที่จะอยู่และสมควรที่จะเป็นตามจริง เท่านั้นนะคะโอเคค่ะนี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะสื่อสารกับคุณนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอขอบคุณทุกไลค์คอมเมนต์ Subscribe แล้วก็ขอบคุณทุก thanks ที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดนะคะนั้นก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย